เจ้าจงลอยในใจคนอย่างช้าช้า ทอดเวลาไป
มีคนชมเสมอนะคะว่าร้องเพลงชัดจังเลย ผลจากที่ผิงผิง สรวีย์รู้ตัวว่าเป็นคนพูดเร็วค่ะ จึงฝึกอ่านควบกล้ำให้ชัดๆ และนำมาใช้ในการร้อง เธอรักษามาตรฐานเอาไว้นะคะ จนล่าสุดเป็นหนึ่งใน แปด ศิลปินที่ได้รางวัลการขับร้องเพลงดีเด่น ด้านภาษาไทย มาโชว์เสียงค่ะในวันประกาศผลการประกวดเพลง หรือว่าเพชรในเพลง เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเธอคว้ารางวัลชนะเลิศผู้ขับร้องเพลงไทยสากลหญิง จากเพลงดอกไม้จากดวงดาวค่ะ และยิ่งภูมิใจหนักมากเพราะรู้มาว่าเพชรในเพลงเนี่ยคือรางวัลเดียวกับพี่เบิร์ดธงชัย ศิลปินที่เธอรักเธอชอบอยู่แล้วนะคะ ก็เคยได้รับเมื่อปีที่แล้ว อย่างลุคที่เห็นเมื่อกี้หวานละมุนอ่อนโยนแบบหญิงไทยนะคะ แต่ถ้าไปส่องใน ไอ จี ใน TikTok แชมป์ The Golden Song Season สอง คนนี้หลายสไตล์มาก ๆ ค่ะ cover เสียงใส ๆ นะคะสไตล์ T-pop ให้แฟน ๆ ได้ฟังบ่อยๆ แถมทั้งร้องทั้งเต้นค่ะ ชอบมาแบบแพ็คคู่กับเพื่อนสาวอดีตนักแสดงเด็ก น้องใยไหมชินารดีนะคะข้าง ๆ กันเต้นคู่กันไปเลย แถมเริ่มมีผลงานด้านการแสดงอีกแล้วนะคะ น้องผิงผิงค่ะ ก็อาแขนรับทุกโอกาส แต่ว่าซิงเกิลใหม่จะมาเมื่อไหร่ให้เป็นเรื่องของจังหวะ ซึ่งนำนับดูก็ทิ้งห่างจากซิงเกิลแรกค่ะ ยิ่งปิดตายิ่งชัดเจน ราว สี่ ปีแล้ว ตอนนั้นเนี่ยได้สลัดความเป็นลูกกรุงสู่การร้องสไตล์ดนตรีโมเดิร์นป๊อป ตอนนี้จะเป็นแนวไหนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
คือทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงและช่วงเวลาด้วยว่าเวลาไหนเป็นของเราอะไรเงี้ยบางทีเราเราไม่ได้รู้สึกว่าอยู่ดีเราออกเพลงไปอาจจะไม่ใช่เวลาของเรามันก็อาจจะแบบ เรียบๆใช่ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าเวลามันมามันก็จะมาเอง มันก็จะเข้ามาให้เราเห็นมันเป็นจังหวะของชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยยังร้องเพลงอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยยังได้หลากหลายเราร้องได้ทุกแนวบางคนจะเข้าใจว่าอุ๊ยร้องแต่ลูกกรุงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูร้องมาทุกแนวเลย จริง ๆ ก็อยากจะร้องเพลงแนวแนวอื่นให้แบบซื้อใจแฟนคลับหลาย ๆ รุ่น T-pop ได้เต้นได้ หนูทำได้ทุกอย่างขอแค่มา
อ้อมกอดนั้นมันเคยเป็นของฉัน แต่เขากำลังจะหยิบมันไป ให้ยอมรับ รับได้ยังไง ใครอยากจะทรมาน หลับตาลงที่ไรก็เจอ
เพลงใหม่ยังไม่แน่นะคะ แต่บทบาทนักแสดงได้ดูแน่ค่ะสำหรับผิงผิงก็มองว่าเป็นนักแสดงก็ต้องพูดให้ชัดมากกว่านักร้องอีกและยากตรงการออกเสียงคำทับศัพท์นะคะ
ภาพของเธอที่กอดกับฉัน ถ้าต้องทนเห็นเขาทำอย่าง สู้ยอมให้ด่าว่าฉัน
ตอนนี้ถ่ายละครพีเรียดเรื่องเรือนการะเวกอยู่ค่ะ ซึ่งก็ใกล้ปิดกล้องแล้วส่วนผลงานที่ออนไปแล้วค่ะ
ผ่านยังไม่
คือเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันซึ่งไม่ว่าจะงานนักร้องหรืองานดาราหน้ากล้อง
เธอขอให้เราเลิกกันไม่ใช่อยากเป็นคนไม่ด
ผิงผิงก็มองว่าทุกบทบาทก็ต้องใช้ภาษาในการสื่อสารนะคะ
ี ผิดที่ใจไม่จำว่ามัน